สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งค่ะ วันนี้จะทำผัดเปรี้ยวหวานค่ะ สูตรมาดามออสซี่นะคะ ไม่ใช่สูตรคนอื่นนะคะ เอาที่ตัวเองชอบตัวเองรักนะคะว่า จะเป็นประมาณไหนเนาะโอเคค่ะ ก็ วันนี้เป็นสูตร เปรี้ยวหวานเนาะก็จะ ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดเดียวค่ะ ค่ะ เปรี้ยวหวานสูตร มาดามเองค่ะ ค่ะ ตั้งกระทะให้เดือดก่อนนะคะ กระเทียมก็บุบๆ3 กลีบพอค่ะ นี่ค่ะ กระเทียม3 กลีบค่ะ มีกระเทียม3 กลีบเนาะค่ะ เดี๋ยวนะคะ เปิด ดูดอากาศนิดนึง โอ้ยแรงไปนะคะเนี่ยเดี๋ยวนะ โอเคเบาๆเนาะค่ะ เดี๋ยวนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ใช้ไฟกลางๆก่อน แล้วก็พอ กระเทียม เอาแค่หอมๆนะคะ แล้วก็ใส่พอดีวันนี้ใส่หมูสับที่ทำเป็นก้อนไว้นะคะ มันจะได้สวยถ้าหาก เละๆไปเลยมันจะไม่สวยก็ทำให้มันเป็นก้อนเหมือนกับลูกชิ้นนะคะ ค่ะ แป๊บนึงค่ะ โอเค เดี๋ยวนะคะนี่ค่ะ เนื้อหมูสับฉีกครึ่งนะคะ หมูสับฉีกครึ่งค่ะฉีกครึ่ง ใส่ซอสหอยนางรม ประมาณนี้พอนะคะ เพราะว่าเราจะใส่หลายอย่างเนาะ เราจะใส่หลายอย่าง ผัดหอมนิดนึง ผัดหอมให้มันหอมนิดนึงเนาะ ผัดหอม อันนี้เป็นสูตรที่น้ำมันน้อยที่สุดนะคะ ได้แล้ว แล้วก็ใส่ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ สับปะรดค่ะ สับปะรด 2 ขีด สับปะรดสดนะคะ วันนี้ไปซื้อได้สับปะรดสดมา1 ลูก แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ สอง มะเขือเทศนี่2ผลใหญ่ๆนะคะ มะเขือเทศ2ผลใหญ่ๆเลย ให้มันสีสวย ค่ะ ใส่ซอส นิดนึง ใส่หลายๆซอสมันจะได้หอม แล้วก็ ใส่น้ำตาลค่ะ ที่นี่เขาจะกินกับน้ำตาลแดงนะคะนี่ค่ะ น้ำตาลแดง1ช้อนเนาะ นี่ค่ะ1ช้อน เหมือนมันไม่ชัดเลยอ่ะ น้ำตาลแดง1ช้อนเนาะ อันนี้ไฟกลางนะคะ เพราะว่า เราไม่ให้มันสุกแรงมากค่ะ ไฟกลางๆเนาะ โอเค แล้วก็ นี่ค่ะ ดูมีอะไร มี มะละกอค่ะ มะละกอ ที่เราตำนะคะ เอามาใส่ด้วย จะได้บำรุงคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องร่างกายสุขภาพไม่ดีนะคะ มะละกอจะช่วยได้นะคะ แล้วก็ผัก อันนี้ก็เป็นผัก เขาเรียกผักอะไรนะแถวนี้เขาเรียกผักอะไรก็ไม่รู้ ผักกาดขาวบ้านเราค่ะ แต่ที่นี่ไม่รู้เขาเรียกผักอะไร ใส่ผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาวเลยเนาะ ใส่เยอะหน่อยเพราะว่าผักกาดขาวมันก็จะยุบเนาะ แล้วอีกสักพักเดี๋ยวเรามาดู ให้มันเดือดแป๊บหนึ่งก็มา พอดีกระทะมันเล็กไปค่ะกระทะมันเล็กไป นะคะ มีผักกาดขาวมันไม่มีสีเขียววันเนี้ย พ่อใหญ่มาร์กแกไม่ซื้อผักมาให้ก็เลยได้แค่นี้ค่ะ แต่เป็นผัดเปรี้ยวหวานนะคะเพราะว่าแกชอบกินแบบไม่เผ็ด แล้วก็ออกเปรี้ยวนิดๆค่ะมีน้ำคลุกคลิกนะคะมีน้ำคลุกคลิก นี่ค่ะ เดี๋ยว ปิดฝาอีกนิดนึงนะคะปิดฝาอีกนิดนึงแล้วมาเปิดดูกัน มาค่ะ ได้ที่หรือยัง นี่ค่ะ ได้ที่หรือยังได้ที่หรือยัง โอเคค่ะปิดท้ายด้วย celery นิดนึงให้มันสีสวย celery ปลูกที่หลังบ้านค่ะ เก็บมาใส่นิดนึงค่ะ ขอชิมรสชาตินิดนึงนะคะ โอเค ได้แล้ว ออกเปรี้ยวหวานนิดนึงแล้วก็เดี๋ยว ใส่ซอสฝาเขียวสัก นิดนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะให้มันมีกลิ่นหอมๆเนาะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะผัดเปรี้ยวหวานสูตร มาดามค่ะ เรียบร้อยค่ะ เอาใส่ จานก่อนนะคะแล้วก็มาดูสีสันกันนี่ค่ะ สีสันกันจะสวยขนาดไหน เปรี้ยวหวาน ในนี้ก็มีผักกาดขาว หอม สับปะรด มะเขือเทศ เนาะแล้วก็มีมะละกอ ที่สับ จะตำนะคะมะละกอเขียวมะละกอดิบเนาะ บำรุงค่ะ มะละกอนี้สำหรับคนที่เป็นเกาต์จะดีมากนะคะ กินมะละกอค่ะแล้วก็มี celery นิดนึง ใส่ celery ให้มันสีสวยค่ะ อันนี้เป็นสูตร มาดามนะคะอาจจะสูตรคนอื่นอาจจะสวยกว่านี้ <laughs> แต่สูตรนี้เราก็ว่าเราน่ากินนะคะดูมี หมูสับค่ะหมูสับ ที่ เรามาทำเป็นก้อนค่ะทำเป็นก้อนให้มันดูสวยงามนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วก็ใส่ กระเทียมไม่ใช่ พริกไทยโรยหน้า โอเคนะคะ ดูค่ะ ดู เรียบร้อยค่ะ ผัดเปรี้ยวหวาน ดูสิคะ ร้อนๆค่ะ